ปีค่ะวันนี้พวกเขาเข้ามารีวิวรีวิวรีวิวอะไรไม่รู้เลยว่าคืออะไรไอ้ใบลูกก้วยอ่ะต้องมาเปิดดูใช่ไหมโอ้อามินอามินส่งอะไรมาให้อ่ะไอ้ใบลูก้ใครจะลองอ่านดิอามินไงอามินไงอามินคือผู้ชายผู้ชายผู้ชายนะมาครับ หนึ่งสองอะไรอ่ะเนกันอะรามน้นี่เป็นก๋วยจั๊บนี่นาวยจั๊บเหมือนอนนเลยีกแล้วนี่มีหลายรสด,ด้วยเ็นเนี่ยรสด้วยใแบด้วยว้เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งกันกินโอเคไหมนี่เป็นกวยจับ๊บยูถ้าใครจะสั่งก็สั่งที่อามินได้เลยนะครับ นี่อายุชอบไหมอายุชอบกินเส้นไหมชอบอกินเส้นนี่ขอบคุณครับแม่ยังขอบคุณครับย่างขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวไปกินกันีกว่านะไม่ใช่มาม่า